อ่ะวันนี้เราก็กลับมาอยู่กันในเกม Internet Cafe นะครับผม Internet cafe simulator นะฮะ เออแล้วก็กลับมากันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้โยก็ได้เพิ่มตู้เกมมาอีกมากมายอย่างเช่นอ่ะตู้นี้ตู้นี้ก็แบบ โอ้โห ตู้นี้ราคาแพงมากเลย ตู้แบบไฟตู้เกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ด นะ ที่โยซื้อมาราคาตั้งสามเออสี่พันกว่าบาท แล้วโยเข้าร้านมา ใครไม่รู้มัน มันลอกผนังออกนะ <laughs> คือแบบ ผนังมาซื้อมาอย่างแพงแล้วทุกคนทุกคนมองข้างซ้ายเอ้ยข้างขวาข้างบนดูครับ โยมีเงินทั้งหมดสองหมื่นกว่าบาทนะฮะ ตามจริงโยก็ไม่ได้ไม่ได้เติมนะ คือหาเงินมาเอง เออ มา เดี๋ยวตอนนี้โยว่าจะซื้อเฟอร์นิเจอร์ในเพิ่มดีกว่า ซื้อตู้เพิ่มดีกว่า อันนี้มา เอาแบบภาพ สแกนนี่เป็นตู้นี่เลยตู้ Cyberpunk ตู้เกม Cyberpunk สองศูนย์เจ็ดเจ็ดนะ เดี๋ยวโยจะซื้ออีกประมาณ อ่ะ ขออีกหนึ่งตู้ ซื้อมาเพิ่มหนึ่งตู้แล้ว ตอนนี้โยมีตั้งสองหมื่นบาท มีงบอยู่สองหมื่นแล้วก็อีกอันนึง โยกะจะ เปิดห้องอีกห้องหนึ่งนะ เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูก่อนเลย ดูก่อนนะ นี่ตรงนี้โยก็ได้เปลี่ยนใหม่นะ เป็นเก้าอี้ของโยเอง เก้าอี้นี้โยก็ไปซื้อมาชีวิตจริงโยก็มีเหมือนกัน เก้าอี้นี้เป็นเก้าอี้เกมเมอร์ ราคาอยู่ สองพัน สองพัน สองพันเจ็ด บาท สองพันเจ็ด นะ แล้วก็โต๊ะ มีโต๊ะ โต๊ะอีก ซื้อเปลี่ยนโต๊ะใหม่ เดี๋ยวโยกะจะเปลี่ยน นี่นี่นี่เห็นไหมโน้ตบุ๊กโยได้เปลี่ยนใหม่เป็นสีดำเลย สีดำแฟต เอ่อ แฟตโอ อืม เป็นเก้าอี้แบบใหม่ เดี๋ยวโยกะจะเปิดห้องนี้หน่อย อ่ะ เดี๋ยวมาเปิดห้องนี้กันเลย เพื่อเป็นการเสียเวลากันละ ห้องนี้ราคา เก้าร้อย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อครับ ซื้อเลย แล้วมีค่าเช่าค่าไฟอะไรไหมต้องจ่าย น่าจะไม่มีละ เราซื้อตู้เกมเพิ่ม แล้วก็เดี๋ยว เออ ซื้อแอร์เพิ่ม แอร์เพิ่มอีกหนึ่งตัว กับ ใบพัดอีกหนึ่งตัว เอาใบพัดในราคา สองพัน นะ สองพันร้อยห้าสิบเก้า นี่ห้องเริ่มกว้างฮะ ห้องกว้างห้องกว้างส่วน อีกห้องหนึ่ง ห้องนี้เป็นห้องระเบียงชั้นสอง ได้แอร์มาแล้ว ซื้อไปติดห้องโน้นกัน จะติดฝั่งไหนเดียติดฝั่ง โอเค เรียบร้อย แล้วอีกห้องนี้ห้องอะไรอ่ะ เป็นห้องเล็กๆ อืม เดี๋ยวห้องนี้กะว่าจะเป็นห้อง ห้องขุดบิตคอยน์แล้วกัน หากใครรู้เรื่องการขุดบิตคอยน์ก็คอมเมนต์บอกได้เลยนะ พอดีโยไม่ค่อยรู้ เปลี่ยนตู้เกมใหม่ เอาตู้อันนี้ ตู้กบออก เอาตู้กบออกฮะ อ๋อ แล้วก็ใส่ตู้ไฟเบอร์พัง อันนี้ใบพัด ใบพัดนี่ไง ตู้ ตู้เกมไฟเบอร์พัง มา มา เอาปืนเลเซอร์ดีกว่า ไม่อยากย้าย กะว่าจะขายให้หมดเลยตู้นี้อะ ทำการเอาไปขายตู้นี้ แล้วก็อีกตู้หนึ่ง ตู้นี้เป็นตู้ระดับสามดาว เราจะไม่เอา จะเอาตู้ระดับห้าดาว นี่ เอาตู้นี้แทน เพราะตู้เนี้ยมาทำกำไรสูง โอเค เรียบร้อย ตู้ไฟเบอร์พัง นี่เครื่องเกมใส่แผ่นนะ เครื่องเกมใส่แผ่นมีราคาทั้งหมด เดี๋ยวดูก่อนนะ มีเครื่องจอเกมแล้ว เราต้องซื้อโต๊ะของมันอะ โต๊ะของมัน เดี๋ยวไปหาก่อน โต๊ะ โต๊ะ gaming เหรอ โต๊ะ gaming เป็นโต๊ะแบบ อันนี้โต๊ะทีวีไม่เอา โต๊ะ gaming มันเป็นโต๊ะแบบไหน เดี๋ยวหาก่อนนะ อ่ะ เอาโต๊ะ สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า อันนี้ แล้วก็ซื้อจอเกม ซื้อตัวเล่นเกมมาด้วยละสองอัน เดี๋ยวไปดูร้านมือสองก่อนดีกว่า ร้านมือสองมีเครื่องจอเกมไหม เครื่องเกม เครื่องเกม เดี๋ยวไปดูก่อน ไปดูก่อน ร้านมือสอง ร้านมือสองลดราคามาก เดี๋ยวก่อน นี่ไง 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 อันนี้เท่าไหร่ พันแปด มา ซื้อเลยอันนึง เอาอันนึงฮะ มาตั้งไว้ตรงนี้ เดี๋ยวเราต้องดูอุณหภูมิตรงนี้ด้วย ว่ามันเย็นหรือเปล่า ถ้าร้อนนะลูกค้าจะไม่ จะไม่มา ภูมิตรงนี้ สิบหก องศา แล้วห้องนี้อ่ะ ห้องนี้ สิบสี่จุดหก องศา เย็นเกิน เอาใบพัดออกดีกว่า มันเย็นเกิน เย็นเกิน มา ตอนนี้ก็เป็นอุณหภูมิเท่าไหร่ อุณหภูมิอยู่ที่ สิบห้า องศา โอเค เอา อันนี้แหละ อันนี้ล่ะ อันนี้เครื่องเล่น อันนี้โต๊ะแน่ๆ เอาโต๊ะไปวางก่อน เราต้องมีโต๊ะกับทีวี เพราะทีวี เราต้องใช้ทีวีในการทำนะ อันนี้ก็เป็นโต๊ะเกม ไฟแผ่น เราไม่ค่อยมีแผ่นก็ให้เล่นก็เล่นไป เอ๊ะ วางไม่ได้ สงสัยน่าเป็นคนละรุ่น เราต้องใช้โต๊ะแบบไหนอ่ะ อันนี้ปะ อันนี้เป็นโต๊ะเกมปะ อ่ะ ขอฟื้นหน่อย นี่ไง นี่ไง อันนี้ นี่ นี่ อ่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า ตัวนี้ ตัวนี้ ทีวีเราจะเอาทีวีแบบคุณภาพดีที่สุด ราคา สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ อันนี้ พอดีโยรวยอยู่แล้วอะธุรกิจโยรวย เอาเครื่องเกมไปประมูลขาย เอาลืมไปมันมีเวลาบอก อ่า นี่ครับทุกคน ที่ทุกคนเห็นก็คือตรงข้างซ้าย ข้างซ้ายเราคือเป็นโต๊ะ เป็นโต๊ะคอมนะที่โยได้ซื้อมา โยก็เอามาประมูลขายอะโยโยจะประมูลขายได้ราคาเยอะที่สุดเลย ที่โยซื้อมาราคา สองพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ตอนนี้กำลังประมูลขายอยู่ที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบสี่ แล้วตอนนี้ เออ ข้างขวาเป็น เป็นตู้เกม ตู้เกมก็กำลังประมูลขายอยู่ แต่จะมันมีเวลาบอกนะ ถ้าเรามาดูไม่ทันอ่ะ มา เดี๋ยวเราจะรอให้มันแบบประมูลขายได้เยอะที่สุดนะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โจร โจรมันเอาของไปแล้ว โอ้โห นี่เรายุ่งกับเฟอร์นิเจอร์จนไม่ได้ดูโจรเลย แล้วไม้ ไม้อยู่ไหน มันเอาอะไรไปอ่ะ ยิ่งของเรามีมูลค่ามากมายมหาศาล มันไปขายให้กับร้านมือสอง ฟาดแม่งเลย โอ้โห โอ้โห เก้าอี้ gaming มันยังขโมย ยิ่งเก้าอี้นี่โคตรสำคัญเลย ทั้งนั่งสบาย นั่งก็นุ่ม นั่งดี เกมนะฮะ โต๊ะเกมกับโต๊ะคอมมันค่อนข้างจะแตกต่างกันนะ เออ เขาจะ โต๊ะนี้ก็จะมีทีวีหนึ่งเครื่องกับเครื่องเกมอีกหนึ่ง แล้วก็ตัวตัวเล่นอีกสองอันกับเก้าอี้อีกหนึ่งตัว ปะ เราไปตั้งกันเลยดีกว่า จะตั้งหลายๆ เราโยได้ซื้อมาเยอะแล้ว มา ขอตั้งริมตรงนี้หน่อย อ่ะ ตั้งเลย ตั้งเลย เดี๋ยวก่อนนะ ทำไมโต๊ะเรามันต่างจากโต๊ะนี้จังอะ ฮะ เมื่อกี้เกิดการติดบั๊กหน่อยนะ เลยโต๊ะเลยเปลี่ยน โอ้โห เออเออ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร เราก็ใช้ไปก่อน คือเครื่องจอนี้อันนึงกับ อันนี้นึง แล้วก็ทีวี ทีวีระดับ เออ โต๊ะ นี่ครับ เป็นโต๊ะแบบนี้นะ อ่ะ ขอ ขอแยกก่อนนี่ โต๊ะในราคา หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า โต๊ะนี้เป็นโต๊ะสำหรับเล่นเครื่องเกมนะ หรือเป็นโต๊ะทีวีเลยก็ว่าได้มา เราซื้ออันนึง แล้วก็ทีวีซื้อในราคา สามพันเก้าสิบเก้า อ่ะ ซื้อเลย เข้านี้ก็ถือว่าครบชุดแล้วนะฮะ ที่โยได้ซื้อมา ส่วนเก้าอี้ เก้าอี้ก็โยจะใช้แบบเก้าอี้ gaming แล้วกันนะ เออ ลืมไป จะซื้อโน้ตบุ๊กอีกอันนึง โน้ตบุ๊กในราคา สามพันสามร้อยเก้าสิบเก้า อ่ะ แฟตโอ ยิ่งโน้ตบุ๊กรุ่นเนี้ย แบบเล่นมันฝุดๆละ เจออีกเยอะเลย ไม่เป็นไร ถือว่าคุ้มฮะ เราได้กำไรมาตั้งมากมายก่ายกอง เก้าอี้ gaming ไปเลยไปเลย เก้าอี้ gaming นี่ เก้าอี้แบบนี้ถือว่าคุ้มนะ ราคาแค่ สองพันเอง รีบไปตั้งก่อน เดี๋ยวต้องรีบไปนอน หรือว่าคืนนี้เราไม่ต้องนอนเลยก็ได้ เออ เพราะเรามีแรงเหลือ มา เอาจอไว้ตรงนี้ ตามจริงโยนึกว่าต้องเอาเครื่องเล่นมาอีกสองอันนะ แต่ว่าเราแค่ใช้แค่อันเดียวเอง วางใกล้ๆเลย นี่เท่ากับบ้านเรียบร้อยแล้ว ถือว่าใช้เงินลงทุนเยอะอยู่นะ แต่ก็คุ้มอ่ะ อ้าว อะไรอ่ะ ไวรัสเข้าเหรอ เฮ้ยทำไมจอเป็นอย่างนี้ล่ะ ไวรัสเข้าปะเนี่ย โต๊ะเกมชุดที่สองของเราก็พร้อมเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวโยจะวางจุดตรงนี้เพิ่มอีกสองจุดก็กลายเป็นสี่โต๊ะ แล้วข้างหลังเราล่ะ ข้างหลังเราก็ว่างเปล่า ส่วนห้องนี้ ห้องนี้ก็เป็นห้องขุดบิตคอยน์แล้วกัน สงสัยตำรวจน่าจะไม่เห็นก็พอแล้ว เราได้เอาโต๊ะกับเกมเอาไปประมูลขาย โอ้โห ประมูลได้เป็นตั้งสองพันกว่า อันนี้มันเป็นคอมสี อันนี้ไปเป็นโน้ตบุ๊กสีแดง มาไหนดูดาวหน่อย เราได้กี่ดาวเอ่ยสาม สามจุดยี่สิบแปดดาว part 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 ก่อนภาคหนึ่งนั้นเราได้แค่สองจุดศูนย์ศูนย์ดาวเอง ตอนนี้เป็น สามจุดยี่แปด ดาวแล้ว เพราะว่าลูกค้าเราชอบมาก ร้านอินเทอร์เน็ตคาเฟ่เราทั้งคุณภาพดี ความคุณภาพดีหมด เออ เดี๋ยวซื้อเกมดีกว่า เกมจะซื้อให้หมดเลยอะ ราคา สองพันเก้าสิบเก้า ซื้อให้หมด ซื้อให้หมด เพราะว่าร้านเราเริ่มรวยแล้ว โอ้โห เดี๋ยวเรามาดูลูก เดี๋ยวเราเรามาดูลูกค้ารายแรกดีกว่านะว่าใครจะมาเล่นโต๊ะเรา โต๊ะคอมนั้น ต้องเป็นเวลาสามทุ่มเท่านั้นถึงเราจะนอน ยิ่งถ้าเรานอนนะมันจะ save ให้เราเลย save map ให้เรา save ก็คือเหมือนเวลาโยซื้อคงซื้อคอมอะไรมาใช่ไหมมัน save ให้หมดเลย แต่ถ้าเราแบบซื้อคอมมาแล้วก็ออกเกมอ่ะ มันจะไม่ save ให้ ของที่เราซื้อมามันจะหายไปหมดเลย เออ สงสัยเราต้องรออีกสามทุ่มอ่ะถึงจะนอนได้ แล้วร้าน ร้านมือสองล่ะ มีอะไรมาขายมั่ง อันนี้เป็น เออ เอาเนี่ยเอานี่นี่ ไอ้เครื่องนี้มันแพงมากเลยนะ เขาขายแค่ในราคาพันเก้าเองมา ได้มาตั้งสองเครื่อง โอ้โห โจรกับคนไร้บ้าน มันยืนในตรงนี้เนี่ย จับฟาดให้หมดเลย เดี๋ยวไปเอาไม้ก่อน มีอะไรให้เล่นอีกไหมนะในคอมอ่ะ ก่อนรอลูกค้า เอ้ยนี่ไง เกมพนัน พนันไหนลองเล่นหน่อยดีกว่า มา เอาที่แบบแพงที่สุด จับฉลาดครับ จะได้ปืนรุ่นไหนนะ เฮ้ย ได้กำไรมาตั้งเจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยห้าสิบนะเฮ้ย ได้เยอะอยู่นะ เกมพนัน มีเกมพนันไหนอีกไหม เกมนี้ลุ้นหวย อ่ะ เสียไปเลย หนึ่งร้อยบาท มา ไหนลองสิ หนึ่งร้อยไหนลองฟิลองฟิลองฟิเฮ้ย ไปได้ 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 อ้าว ถูกกินนะ โอ้โห ไม่เล่นดีกว่า เสียดาย เสียดายเงิน เสียดายทอง นี่ไงลูกค้าเดินไปแล้ว ลูกค้าเดินไปแล้ว โอเค โต๊ะแรก ไหนลองเล่น ไหนลองดูฟิ อ๋อ เออ ดีนะ ดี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  แต่ลงทุนใช้เงินเยอะไปหน่อย หากน้องๆชอบ อย่าลืมกด Subscribe ให้โยด้วยนะครับ หากไม่อยากพลาดคลิปของโย อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะ